ตัวอะไร วัวหรือ
น่าจะ
วัว
วัวป่ะ
จ้ะ ไม่ต้องหลุดไปจากหน้าจอหรอกนะ
ตรงนี้เป็นหินแบบชั้น
เหินฟ้าดิ ชี้อะไร
อะไรอะ ไป ออกไปเหินบ้างไหมเดี๋ยวจับให้ ไป ตรงนี้เป็นร่องแต่ไม่ลึกนะเนี่ย
ใครมีความสามารถเขียนได้นะ
ร่องไม่ลึก มันเหมือนหินตัดเลย เหมือนใครมาตัดไว้เนี่ย
เนี่ย ใครมีความสามารถเขียนได้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน ประติมากรรมอ่ะ
อุ้ยลึกเนี่ย จงโก้เลยอ่ะ
ถ่ายไหมผมถ่ายให้รูปคู่กันนะ
โอเคโอเค
มึงกลัวจะหล่อสู้เขาไม่ได้ดิ
โอเคโอเค